Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันอังคารที่ 15 สิงหาคม 2023 ซีรีส์ 21 วันแห่งการสร้างสาวกผ่านพระธรรมยอห์น วันที่ 15 ติดสนิท ในยอห์นบทที่ 15 ข้อที่ 1 ถึง 6 เราเป็นเถาองุ่นแท้ และพระบิดาของเราทรงเป็นผู้ดูแลรักษา แขนงทุกแขนงในเราที่ไม่ออกผล พระองค์ก็ทรงตัดทิ้งเสีย และแขนงทุกแขนงที่ออกผล พระองค์ก็ทรงลิดเพื่อให้ออกผลมากขึ้น พวกท่านได้รับการชำระให้สะอาด แล้วด้วยถ้อยคำที่เรากล่าวกับท่าน จงติดสนิทอยู่กับเรา และเราติดสนิทอยู่กับพวกท่าน แขนงจะออกผลเองไม่ได้ นอกจากจะติดสนิทอยู่กับเถา พวกท่านก็เช่นเดียวกัน จะเกิดผลไม่ได้ นอกจากจะติดสนิทอยู่กับเรา เราเป็นเถาองุ่น พวกท่านเป็นแขนง คนที่ติดสนิทอยู่กับเรา และเราติดสนิทอยู่กับเขา คนนั้นจะเกิดผลมาก เพราะว่าถ้าแยกจากเราแล้ว พวกท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย ถ้าใครไม่ได้ติดสนิทอยู่กับเรา คนนั้นก็ต้องถูกตัดทิ้งเสียเหมือนแขนง แล้วก็เหี่ยวแห้งไป และถูกเก็บเอาไปเผาไฟ พระเยซูใช้คำว่าติดสนิทหลายครั้งในยอห์นบทที่ 15 แล้วคำว่าติดสนิทมีความหมายว่าอย่างไร และคำนี้ทำให้เราเหมือนพระเยซูมากขึ้นได้อย่างไร ติดสนิทหมายถึงการคงอยู่ คือการยังคงมีลักษณะนิสัย คุณสมบัติบางอย่าง หรือเติมเต็มบทบาทหน้าที่ใดหน้าที่หนึ่งต่อไป แล้วพระเยซูต้องการให้เรามีคุณสมบัติ หรือเรียกให้เราทำบทบาทหน้าที่ใดล่ะ พระเยซูอธิบายอย่างชัดเจนว่า พระองค์ทรงเรียกเรามาเพื่อให้เรารู้จักและสำแดงความรักของพระบิดา ในยอห์นบทที่ 15 ข้อที่ 9 ถึง 10 พระเยซูตรัสว่า พระบิดาทรงรักเราอย่างไร เราก็รักพวกท่านอย่างนั้น จงติดสนิทอยู่กับความรักของเรา ถ้าพวกท่านประพฤติตามบัญญัติของเรา ท่านก็จะติดสนิทอยู่กับความรักของเรา เหมือนอย่างที่เราประพฤติตามบัญญัติของพระบิดา และติดสนิทอยู่กับความรักของพระองค์ หลังจากนั้นในยอห์นบทที่ 15 ข้อที่ 12 ทรงกล่าวต่อไปว่า บัญญัติของเราคือให้พวกท่านรักกันและกัน เหมือนอย่างที่เรารักท่าน พระเยซูอธิบายว่าเราจะรู้จักความรักของพระเจ้าเป็นอย่างไรได้ ผ่านทางการที่พระเยซูสำแดงความรักนั้นให้แก่เรา พระองค์ทรงให้เราติดสนิทอยู่ในความรักนี้ และพระองค์ทรงอธิบายอย่างชัดเจนว่า เราจะติดสนิทกับความรักของพระองค์ได้อย่างไร ก็โดยการประพฤติตามพระบัญญัติของพระองค์ อะไรคือพระบัญญัติของพระเจ้า อีกครั้งที่พระเยซูอธิบายอย่างชัดเจนว่า พระบัญญัตินั้นคือการที่เรารักกันและกัน ในยอห์น 15 พระเยซูได้สะท้อนถึงพระบัญญัติใหม่ที่พระองค์ได้ให้ไว้ในบทที่ 13 พระบัญญัติที่กลายมาเป็นเอกลักษณ์ของผู้ติดตามของพระองค์มาจนถึงทุกวันนี้ พระองค์สอนเราว่า ในยอห์นบทที่ 13 ข้อที่ 34 ถึง 35 เราให้บัญญัติใหม่ไว้กับพวกท่าน คือให้รักซึ่งกันและกัน เรารักพวกท่านมาแล้วอย่างไร ท่านก็จงรักกันและกันด้วยอย่างนั้น ถ้าท่านรักกันและกัน ดังนี้แหละทุกคนก็จะรู้ว่าท่านเป็นสาวกของเรา นี่คือวิธีที่เราติดสนิทกับพระเยซู เพราะการติดสนิทกับพระองค์ คือการรู้จักกับพระองค์ และส่งต่อความรักของพระองค์ คำท้าทายในวันนี้ ลองจัดเวลาเพื่ออ่านพระธรรมยอห์นบทที่ 15 ในระหว่างวันนี้ มีประสบการณ์ใดบ้างที่ทำให้เราได้สัมผัสถึงความรักของพระเจ้าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ในฐานะสาวกของพระเยซู วันนี้มีใครบ้างที่เราอยากทำดีด้วยเพื่อส่งต่อความรักของพระบิดาไปถึงชีวิตของพวกเขา ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าที่รัก เราขอบคุณพระองค์ที่ทรงสำแดงความรักแก่เราด้วยชีวิตของพระองค์เอง เรารักพระองค์ผู้ทรงเป็นเถาองุ่นแท้ที่เราจะติดสนิทใกล้ชิด ขอทรงนำเราให้ได้คงอยู่ในความรักของพระองค์ ขอทรงช่วยเราให้ได้ทำตามพระบัญญัติคือการรักกันและกัน ขออย่าให้ความรักเป็นเพียงคำพูดที่เลื่อนลอย แต่จะแสดงออกไปเป็นการกระทำที่ทุกคนสัมผัสได้และมองเห็นได้ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน